สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
เปิดคำทำนายอาจารย์โจ้ทำนายดวงของนายกเศรษฐา อาจารย์โจ้ อานัท สันคชาอาจารย์โหราศาสตร์ไทย ได้ทำนายดวงของนายกเศรษฐาว่า นายกเศรษฐาเกิดวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2505 เป็นชาวราศีกุม อายุ 61 ย่าง 62 เสายังทับอยู่ตรงนี้ มีพระอาทิตย์และพระศุกร์กุมอยู่ในราศีกุม อาจจะมีตัวละครเพิ่มเข้ามาในราศีมังกร มีดาวเสาร์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสอยู่ที่ราศีมังกร มีมฤตยูและพระเกศอยู่ที่ราศีสิงห์ เล็งที่ราศีกุม ราหูอยู่ที่กรกฎ พระจันทร์สถิตในดวงกำเนิดอยู่ที่ราศีเมถุน เป็นคนที่มีเสน่ห์เรื่องการเจรจา แต่มักเป็นคนที่บทจะเชื่ออะไร ก็เชื่อง่ายๆ อายุจรตามคัมภีร์พฤกษาพยากรณ์อยู่ที่มนตรี หมายถึงผู้มีอุปถัมภ์ค้ำจุน ผู้อุปถัมภ์เป็นพระจันทร์หมายถึงเพศตรงข้าม จะได้อิทธิพลของเพศตรงข้าม เป็นแรงผลักดัน ในการเกื้อหนุน ถ้าเป็นผู้ชายจะเรียกว่ามีดวงนารีอุปถัมภ์ พื้นดวงพระราหูอยู่ในภพที่ 6 เป็นคนทำอะไรทุ่มเทจริงจัง ราศีกุมเป็นคนชอบเสี่ยง ชอบลงทุน อาทิตย์อยู่ในราศีกุมจึงอีโก้สูง จุดพลาดคือพระอังคารในดวงชะตาให้ผลไม่ดีเท่าไหร่ เพราะในดวงมีดาวพระอังคารกับพระเสาร์เป็นดาวคู่กัน ในดวงกำเนิดอังคารได้ตำแหน่งมหาอุดในราศีมังกร ต้องระวังจะโดนหักหลัง ถูกหลอกใช้ ถูกเอาเปรียบ โดยที่บางครั้งอาจจะไม่รู้ตัว อังคารอยู่ในราศีมังกรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด แต่เป็นมหาอุดที่เหนื่อยมาก ขยันจริงแต่ยังไงก็ตกเป็นรอง เพราะอยู่ในเรื่องของพระเสาร์ พระเสาร์อยู่ในราศีมังกรด้วย และตำแหน่งเป็นเกษตร จะมีตัวละครพระพุธกับพระเสาร์ในเรื่องของการวางแผนที่ละเอียดแยบยล มีพระฤหัสซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลง การปฏิรูป ส่วนพระพุธกับพระฤหัสเป็นเรื่องของการต่อรองเจรจาเรื่องวิชาการ เป็นคนเก่ง แต่มีพระอังคารอยู่ตรงนี้จะเป็นเรื่องของอารมณ์ บทจะระเบิดก็ระเบิดเลยโดยไม่ได้คิด ชอบทำอะไรเร็ว พอติดขัดก็จะมีอารมณ์ ตัวตนจริงๆเป็นคนไม่หวาน ไม่โรแมนติก พูดจาหนักแน่น ไม่อ่อนโยน ดวงคุณเศรษฐาจะโดดเด่นเกี่ยวกับทางไกล เหมาะจะเป็นตัวเชื่อมโยงทางไกล เชื่อมโยงต่างชาติ การต่างประเทศ ดาวพุธอยู่ในราศีมังกร จะดีในเรื่องของการสื่อสาร มีพฤหัสอยู่กับพระเสาร์ในราศีที่มังกร เสาร์เป็นเกษตร หมายถึงโครงสร้าง ทำอสังหาจะดี แต่ทำแล้วมีตัวหาร มีส่วนต่าง ไม่ได้เต็มร้อย พระจันทร์อยู่ในราศีเมถุน มีเสน่ห์เรื่องสังคมการสื่อสาร ดินอยู่ในธาตุลมจึงเป็นฝุ่น จะพลาดเพราะถูกเยินยอ อย่างไรก็ดีคุณเศรษฐาไม่เหมาะจะมาเป็นผู้นำในการบริหารประเทศ ดวงกำเนิดของคุณเศรษฐาราหูได้ตำแหน่งเป็นจุลจักร จึงมีบารมีไม่มาก ถามว่าดวงเหมาะกับการเป็นนักการเมืองไหม ไม่เหมาะเลย พระอาทิตย์อยู่ในราศีกุม ได้ตำแหน่งเป็น ประเกษตร หมายถึงทำให้ผู้อื่นเป็นของผู้อื่น เหมือนหัวโขน โหรภิญโญผ่าดวงเมือง ปี 67 จับตาการเปลี่ยนแปลงรุนแรง ปรับครม.ครั้งใหญ่ ดร.ภิญโญ พงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติได้ทำนายสถานการณ์ทางการเมือง ว่าดวงเมืองจะอายุครบ 212 ปีในวันที่ 21 เมษายน ปี 2567 และจะมีอายุย่าง 243 ปี หวั่นว่าอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่รุนแรง คล้ายปฏิวัติ 19 กันยายน ปี 2549 มีความเป็นไปได้ ตั้งแต่กันยายน ปี 67 ถึงพฤษภาคม ปี 68 จากการพยากรณ์ดวงเมืองโดยอาศัยดาวหลักที่สำคัญทางโหราศาสตร์ของไทยคือดาวพฤหัสบดีดาวพระเสาร์ดาวพระราหูนั้น พบว่าการโคจรของดาวพฤหัสบดีในปีนี้วันที่ 1 มกราคม เวลาเที่ยงคืนจะโคจรเดินหน้าอยู่ในราศีเมษ กลุ่มดาวแกะ จากนั้นจะโคจรเดินหน้าไปทางทิศตะวันออกเรื่อยๆ จนถึงวันที่ 30 เมษายน ในปีนี้เวลา 12:45 น.จึงจะโคจรยกเข้าสู่ราศีพฤษภกลุ่มดาวโค และจะโคจรเดินหน้าไปจนถึงวันที่ 4 ตุลาคม ปี 67 จึงจะเปลี่ยนวิธีการโคจรเป็นถอยหลังไปทางทิศตะวันตกเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงวันสิ้นปี จะโคจรถอยหลังอยู่ในราศีพฤษภจนถึง 13 พฤษภาคม ปี 68 ก่อนจะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน เมื่ออายุดวงเมืองครบ 212 ปีในวันที่ 21 เมษายน ดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าอยู่ในราศีเมษภพที่ 1 ของดวงเมือง อยู่ไปจนกระทั่งถึงวันที่ 30 เมษายน ปี 67 ซึ่งในช่วงนี้ดาวพฤหัสบดียังเป็นกาลกินีจร จึงจะให้ความยุ่งยากตามความหมายดาวคือจะให้ผลร้าย ให้โทษทางด้านกฎหมายศีลธรรม โดยเกิดการใช้กฎหมายมาห้ามหันกันหรือที่เรียกว่านิติสงคราม ใช้กฎหมายใช้ศาลเป็นเครื่องมือมากลั่นแกล้งทำลายล้างกัน ชิงไหวชิงพริบ ช่วงชิงผลประโยชน์ เป็นการใช้กฎหมายเพื่อเล่นงานฝ่ายตรงข้าม เพื่อให้เกิดความเสียหายอ่อนแอลง ต่อจากนั้นพระพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพที่สองของดวงเมือง ไปกุมกับดาวมฤตยู ที่เรียกว่าพฤหัสบดีมฤตยูครูวิเศษ ที่โคจรอยู่ตรงราศีพฤษภจนกระทั่งถึงปี 72 ทำให้เกิดผลเปลี่ยนแปลงเรื่องเศรษฐกิจการเงิน การคลังของประเทศที่นำไปสู่วิถีใหม่ เปลี่ยนแปลงระบบการเงินปริวัติเงินตราต่างประเทศโดยปรับปรุงให้มีความสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น แต่เป็นการเฟื่องฟูการเงินแบบแปลกๆ จึงให้ระวังว่าอาจทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้ออย่างรุนแรงและสินค้าราคาแพง เปิดดวงเมืองครึ่งปีหลังหมอบีเผยเรื่องปากท้องสาหัส ซบหนักยันปีหน้า การเมืองเจอเรื่องเครียดกว่าเดิม ผ่านพ้นครึ่งปีแรกของปีนี้ไปแล้วเหล่าสายมูก็ต่างเช็คดวงช่วงปีหลังกัน ล่าสุดหมอบีทูตสื่อวิญญาณได้ออกรายการแฉทางช่องวัน เปิดดวงเศรษฐกิจการเมืองครึ่งปีหลังโดยมีมดดำคชาภา ดีเจดาดาวรินดาดำรงผลและชาวชาวชวลิตศรีมั่นคงธรรมทำหน้าที่พิธีกร หมอบีให้สัมภาษณ์เรื่องเศรษฐกิจของประเทศไว้ว่า จริงๆก็บอกมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้เรื่องแรงก็พูดมาตั้งนานแล้ว ส่วนเรื่องปากท้องสาหัสที่สุดแล้ว วิธีรับมือคือทำใจ เพราะทุกอย่างมันซบเซา ถ้าคิดว่ามันซบแล้ว มันจะซบอีกนะ ปีหน้าก็ซบไปอีก คนหาเช้ากินค่ำค่อนข้างลำบาก มันมีผลกระทบวงใหญ่มาก แบบไม่น่าเชื่อด้วย ยังมีอะไรใหญ่ๆที่เริ่มแย่ จนจะระเบิดแล้ว เช่นบางองค์กรใหญ่ๆ ที่กำลังดาว หมุนไม่ทัน ทุกอย่างที่เคยทำมา ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าเขาพังขึ้นมาระเบิดลงเลย วงการบันเทิงไปหมด ส่วนเรื่องต้มยำกุ้งไม่เป็นไรหรอก แต่มันน่าสงสารกว่าตอนนั้น เหมือนว่าคนไม่ค่อยมีทางออก จะไปทางไหนก็ไม่ได้ แล้วจะมีปัญหาสุขภาพจิตตามมา การฆ่าตัวตาย ส่วนคนก็รู้สึกแย่ลงเรื่อยๆ ไม่มีอะไรมาเป็นที่พึ่ง บูชาอะไรที่เละเทะเต็มไปหมด รวมถึง เรื่องไฟก็มีมาอีก หมอบีกล่าวต่อว่าเรื่องการเมืองจะได้เครียดกว่าเดิม เล่าให้ฟังมั่วๆว่าเดี๋ยวช่วงปลายถึงต้นปีหน้าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ซึ่งจะมีหน่วยอื่นเข้ามาแทรกแซง ทำให้เกิดเรื่องราวที่มันดูอีกแล้วหรอ โดยสภาพภูมิอากาศก็แย่ สภาพจิตใจก็แย่มากๆ เศรษฐกิจก็พังมากที่สำคัญคือเราไม่ได้สนับสนุนให้คนสร้างสรรค์เรื่องราวให้มีปัญญา เราสนับสนุนให้คนมีความโลภแล้วจะรวยให้เร็วที่สุด รวยยังไงก็ได้ โดยไม่คำนึงถึงคุณธรรม จริยธรรม ซึ่งจริงๆ และไม่สนับสนุนให้คนมีโอกาสในการพัฒนาตัวเอง และช่วยเหลือผู้อื่น การเอาเงินให้ไม่ได้ช่วยอะไร ทำให้คนโลภมากขึ้น และขี้เกียจ เมื่อไรก็ตาม ที่ไม่ให้คนมีปัญญา มีโอกาสในการพัฒนาตัวเอง สร้างรายได้ขึ้นมาด้วยตัวเอง เอาเงินป้อนอย่างเดียว แป๊บเดียวก็หมด ทุกอย่างที่เราเคยภาคภูมิใจ ว่าของเราดีที่สุดในโลก เราเป็นเบอร์หนึ่ง มันเริ่มไม่เป็นของเราแล้ว มันก็จะมีคนอื่น จากที่อื่นเข้ามาเป็นเจ้าของ และเราก็ทำการผลิตให้เขา และกลับมาขายให้เรา อย่าใช้คำว่าเริ่ม มันไปแล้ว เดี๋ยวก็รู้ ส่วนเรื่องแล้งและน้ำท่วม มันจะเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวลด เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวไฟ หลายปีเข้าไปมันสะสมเปลือกโลกก็เปลี่ยนแปลงตามสภาพอากาศ ส่วนเรื่องไฟมีเพิ่มอยู่แล้ว ผมว่าถึงเวลาที่คนไทยควรยอมรับความเป็นจริงได้แล้ว เรื่องการเมืองเราผ่านมาเยอะ มันทำให้เห็นพลังของคนในชาติ เราก็เชื่ออะไรเดิมๆ ว่าทำแบบนี้แล้วจะรอด สุดท้ายก็วนเวียนไปเรื่อยๆ หมอบีกล่าว